สวัสดีครับ ฟุตบอลโปรตุกีสพรีไมร่าลีกาประเทศโปรตุเกสฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 12 วิตอเรียเอสซีกีมาราสชนะ RBS ฟุตบอล 4-0 คาซาเปียลิสบอนพ่าย FC อัลเบอร์กา 0-2 โมไรเรนเซ่ฟุตบอลคลับเสมอ FC ฟามาลีเกา 2-2 นาซีอองนาวเดอมาเดราพ่าย SL เบนฟิก้า 1-2 จิวิเซนเต้บาเซลอสพ่ายคลับสปอร์ติโวเดอทอนเดล่า 0-1 สรุปตารางคะแนน ฟุตบอลโปรตุกีสพรีไมร่าลีกาประเทศโปรตุเกสฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 12 จ่าฝูงเป็นของ FC ปอร์โต้ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมี 28 คะแนน ที่ 3 เป็น SL เบนฟิก้ามี 28 คะแนน ที่ 4 เป็นจิวิเซนเต้บาเซลอสมี 23 คะแนน FC ฟามาลีเกาที่ 5 วิตอเรียเอสซีกีมารัสที่ 6 สปอร์ติ้งคลับเดอบราก้าที่ 8 ริโออาเว่ที่ 11 ดาวซัลโว ฟุตบอลโปรตุกีสพรีไมร่าลีกานัดที่ 12 เวนเจลิส ปาฟลีดิส SL เบนฟิก้า 9 ประตู พาโบนซาราเบีย จิวิเซนเต้บาเซลอส 8 ประตู เปโดร กอนซาเวส สปอร์ติ้งลิสบอน 8 ประตู กิเยเม่ เชสทีนี โมไรเรนเซ่ฟุตบอลคลับ 7 ประตู ลุยส์ฮาเวียโซเรส สปอร์ติ้งลิสบอน 7 ประตู เคลตันซิลวา ริโออาเว่ฟุตบอลคลับ 7 ประตู ซามูเอล อิกเอโฮวา FC ปอร์โต 6 ประตู เชซุส รามิเรส นาซีอองนาวเดอมาเดรา 6 ประตู ยานิสเบกราอุย กรูโปเดปอร์ดิโว เอสเตริอัลปราเอีย 5 ประตู เนสจูอาฮา ฟุตบอลคลับอารูกา 5 ประตู ฟุตบอลโปรตุกีสพรีไมร่าลีกาประเทศโปรตุเกสฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 12 คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 4 ทุ่มครึ่ง ริโออาเว่ฟุตบอลคลับพบซานตาคาราอาซอเรส คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนตี 1 สปอร์ติ้งลิสบอนพบเอสเตรล่าเดออามาดอราคืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน หรือเช้าวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมตี 3 ครึ่ง FC ปอร์โตพบกรูโปเดปอร์ดิโวเอสตอริอัลปราเอียคืนวันจันทร์ที่ 1 หรือเช้าวันที่ 2 ธันวาคมตี 35 นาที ฟุตบอลคลับอารูกาพบสปอร์ติ้งคลับเดอบราก้า ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ